มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันการศึกษาด้านการเกษตรที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย เริ่มต้นจากการเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมประจำภาคเหนือ ได้เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2477 และได้ยกฐานะเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตร ในปีพุทธศักราช 2518 ได้เริ่มเปิดทำการสอนในระดับปริญญาตรี เทคโนโลยีการเกษตรบัณฑิต ต่อมาได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้ง เป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในปีพุทธศักราช 2539 โดยมีคณะผลิตกรรมการเกษตร เปิดสอนในระดับปริญญาตรีขึ้นเป็นคณะแรก อาจกล่าวได้ว่า คณะผลิตกรรมการเกษตร คือคณะที่ได้ดำเนินกิจกรรมหลัก ตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ มาตั้งแต่เริ่มต้นจวบจนปัจจุบัน การจัดการเรียนการสอน Study Program ในด้านการเรียนการสอน คณะผลิตกรรมการเกษตร ได้มีการจัดการเรียนการสอนทั้งสิ้น 15 หลักสูตร โดยมีการเปิดสอนในระดับปริญญาตรีทั้งสิ้น 7 หลักสูตร ปริญญาโท 6 หลักสูตร และปริญญาเอก 2 หลักสูตร ระดับปริญญาตรี 7 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพืชสวน
เอกไม้ผล เอกพืชผัก เอกพืชสวนประดับ
สาขาวิชาอารักขาพืช
เอกกีฏวิทยา เอกโรคพืชวิทยา เอกวัชพืชวิทยา
สาขาวิชาปฐพีศาสตร์ สาขาวิชาพืชไร่ สาขาวิชาเกษตรเคมี สาขาวิชาการส่งเสริมและสื่อสารเกษตร
สาขาวิชาวิทยาการสมุนไพร
ระดับปริญญาโทจำนวน 6 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาอารักขาพืช สาขาวิชาพืชไร่ สาขาวิชาพืชสวน สาขาวิชาปฐพีศาสตร์ สาขาวิชาการพัฒนาภูมิสังคมอย่างยั่งยืน สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและการพัฒนาชนบท และในระดับปริญญาเอกจำนวน 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพืชไร่ และสาขาวิชาพัฒนาทรัพยากรและส่งเสริมการเกษตร
นอกจากการเรียนการสอนแล้ว คณะผลิตกรรมการเกษตร ยังมีภารกิจด้านการวิจัยที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านการเกษตร ด้านบริการวิชาการที่ชุมชนสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ รวมทั้งการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมการเกษตรไทย ตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมนักศึกษาที่ช่วยสร้างเสริมประสบการณ์ให้นักศึกษาและสร้างประโยชน์ให้สังคม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะผลิตกรรมการเกษตรยังคงยึดมั่นในปรัชญาและพันธกิจของมหาวิทยาลัยที่มุ่งมั่นพัฒนาบัณฑิตสู่ความเป็นผู้อุดมด้วยปัญญา อดทน สู้งาน เป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาของสังคมไทย ที่มีการเกษตรเป็นรากฐาน และเราจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ที่จะนำพาคณะผลิตกรรมการเกษตร มุ่งสู่วิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่ว่า เราจะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีความเป็นเลิศทางการเกษตรในระดับนานาชาติ